เอาใส่เนี้ยตัว
โอเคนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรยนต์อีกรอบนะครับ นี้เรามีสินค้า มาอีกแล้วครับ กับ รถไถเล็กพรวนดินนะครับร้านพี่น้องเกษตรยนต์นะครับ รถไถเล็กพรวนดิน มีเครื่องบินซินนะครับ ตัวนี้เครื่อง5แรงนะครับ เป็น AR 500ครับ ที่เคยขายไปนะครับผม ตามสภาพตามนี้ครับ รถญี่ปุ่นครับผม ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนกันนะครับ ตัว G510L นะครับผม ครับ ขนาดเครื่อง 3.5 แรงม้าเหมือนกันนะครับผม ครับ ตามสภาพนี้นะครับมิตซูบิชินะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคาวาซากินะครับ อีก2ตัวนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นล้อเดียวนะครับผม เป็นล้อเดียว เครื่องยนต์ก็ 2.4 แรงครับผม อันนี้เป็นอิซากิไม่มีอุปกรณ์นะครับ เครื่องแรงครับ 5.2 แรงม้านะครับผม ตัวเปล่าๆครับสภาพตามนี้ครับ โอเค เราจะมารีวิวให้ดูนะครับผมตุ๊ก เอา AR 500 ก่อนเลยดีกว่านะ ชมการใช้งานนะครับ หมุนโรตารี่ครับ ปั่นดีครับ เดี๋ยวทดสอบเดินหน้าถอยหลังครับ โอเค นะ ครับเกียร์ปกตินะครับ นี่อาจจะสายพาน ตั้งตึงไปหน่อยนะครับ ครับผม ผัดเร็วนะครับตรงนี้เร่งสุดที่ ลองเกียร์ใช้งานได้นะครับ ค่อนข้างจะปั่นเร็ว อันนี้ในกล้องมันจะเหมือนช้านะครับแต่จริงๆมันเร็วหยุดเลยหยุดโรตารี่ หยุดโรตารี่ เร่งปั่น แห้งๆไป ปั่น นะครับ ตัวนี้พิเศษอย่างนี้มันจะกลับ สามารถกลับพวงมาลัยได้นะครับผม ซ้ายขวาเครื่องยนต์เดินเสมอนิ่มนะครับผม ครับผม โอ้สอบถามราคาได้นะครับโอเคพอ ไปตัวนู้น ต่อไปก็จะเป็นตัวมิตซูบิชิตัวนั้นรีวิวไปแล้วนะครับโอ้ก็ต้องไปดู ไม่ใกล้กันเนี่ย ของข้างเลย โชค โชค ครับทีเดียวติดนะครับ เดี๋ยว ทดสอบโรตารี่อยู่ที่ให้ดูนะครับ ไม่วิ่งครับ เพื่อจะทำงาน ครับผม บัตรประมาณนี้นะครับ นี่รอบปรับนะครับ ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งจะ กลับโรตารี่ได้ครับซ้ายขวา ครับผม ตามนี้ครับผม ก็ดับไป ทดสอบเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าครับเดินหน้า ตัวดีนะครับ ตัวดีนะครับ ครับผม เดินหน้าแล้วปั่นนะครับ ครับผมโอเคครับผมพอ